สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีเนาะในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม 563 Channel ค่ะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังปักหลัง นับตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 28 กุมภาพันธ์ ปี 2568 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมีน หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ไปจนถึงวันที่ 12 เมษายน โดยประมาณนะคะ เอาละค่ะก็สำหรับโชคชะตาวาสนาของชาวลัคนาราศีมีนทั้งหลายในช่วงครึ่งเดือนหลังปักหลังนี้นะคะ ถือว่าน่าจะเป็นจังหวะเวลาที่ตัวของคุณนะคะ จะมีความผ่อนคลายสบายใจในหลายเรื่องมากขึ้นแล้วนะคะ ถือว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ที่จะเป็นโอกาสทองจะเป็นโอกาสดีๆ หลายสิ่งหลายอย่างก็จะมีเข้าหาคุณอย่างเป็นรูปธรรม ที่แม่หมอต้องบอกอย่างนี้นะคะ ก็เป็นเพราะว่าดาวพฤหัสบดีดาวประจำตัวของชาวมีนนะคะ 14 กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปค่ะ ดาวประจำตัวของคุณจะไม่ถอยหลังแล้วนะคะ พอดาววาสนาของเรานะคะ เริ่มที่จะเคลื่อนตัวไปข้างหน้าได้นะคะ ตรงนี้ก็จะส่งผลให้ชีวิตของเจ้าชะตาจะขยับขยายได้มากขึ้น จะหยิบจับคิดทำในสิ่งไหนนะคะ มันก็จะมีผลตอบรับที่ดีไม่ช้าไม่อืดอาดนะคะ ไม่ต้องรอคอยเวลาอันยาวนาน เหมือนกับช่วง 3-4 เดือนก่อนหน้านี้ และที่สำคัญค่ะ ดาวพฤหัสนั้นกำลังจะได้รับแรงหนุนจากดาวศุกร์ที่โคจรโยกหลังอยู่นะคะ ดาวศุกร์นั้นจะเป็นทั้งมหาอุดเป็นทั้งเกษตรสลับเรือน จึงถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีต่อชาวมีนนะคะ ดวงดาวจะส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องของ connection เพื่อนฝูงการเข้าสังคมหรือจะแปลว่าคุณมีเสน่ห์เมตตามหานิยม ผู้ใหญ่เจ้านายให้การสนับสนุนช่วยเหลือ หรือจะแปลว่าคนรอบข้างรอบตัวนะคะ ก็จะคอย support ในเรื่องที่ชาวมีนเอ่ยปากร้องขอมากขึ้นค่ะ อย่างไรก็ดีค่ะชาวมีน เนื่องจากในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ดาวพฤหัสดาวศุกร์โคจรอยู่ในมุมที่ดีก็จริง แต่ดาวพุธนั้นจะโคจรเป็นวินาศนะคะ ไปจนถึงวันที่ 26 กุมภาพันธ์ เอาล่ะ พอดาวพุธเสียนะคะ อันดับแรกนะคะ ตัวของเราก็จะต้องระวังในเรื่องของคำพูดคำจา เอกสารสัญญาต่างๆ ที่อาจจะมีข้อติดขัด จะมีปัญหาเกิดขึ้นก็ได้ และอีกประเด็นนะคะก็คือระยะนี้นะคะชาวมีนหากไปได้ยินได้ฟังอะไรเข้านะคะตัวของคุณก็อย่าไปคิดมากกับคำพูดของคนอื่นนะคะคนรักเรามีค่ะแต่คนที่หมั่นไส้ไม่หวังดีกับเรามันก็เยอะนะคะบางทีก็จะไปเจอกับคนที่พูดจาดูหมิ่นเหยียดหยามนะพูดจาไม่ให้เกียรติเราตรงนี้ก็จะต้องปล่อยผ่านไปนะคะเพราะการที่เรามัวแต่ไปแคร์คำพูดของคนที่เขาไม่ได้หวังดีกับเรามันก็จะทำให้เราต้องเสียทั้งเวลาและก็เสียความรู้สึกนะคะและมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับเราเลยนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ชาวมีนจะต้องระวังก็คืออุปกรณ์ข้าวของบางอย่างในบ้านนะคะจะพังจะเสียหายโดยเฉพาะจะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้ารวมไปถึงมือถือก็เป็นไปได้นะคะ ในวันที่ 27 กุมภาพันธ์นะคะช่วงใกล้ๆสิ้นเดือนดาวพุธก็จะย้ายออกจากความเป็นวินาศค่ะถึงตอนนั้นนะคะแม่หมอบอกเลยว่าหลายสิ่งหลายอย่างก็จะดีขึ้นนะคะโดยเฉพาะประเด็นของการเจรจาสื่อสารต่างๆนะคะหรือถ้าหากคุณมีปัญหาเกี่ยวกับคนใกล้ตัวกับครอบครัวยังไงก็ถือว่าจะได้รับการแก้ไขให้ดีขึ้นในช่วงปลายเดือนเช่นกันค่ะส่วนดาวอาทิตย์นะคะดาวเจ้าเรือนอรินะคะก็จะย้ายเข้าไปเป็นวินาศเนาะในช่วงวันที่ 13 กุมภาพันธ์นั่นก็แปลว่าอุปสรรคปัญหาศัตรูทั้งหลายจะวินาศไปสิ้นไปนะคะส่งผลให้นะคะภาพรวมดวงชะตาของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะถ้าตัดในเรื่องของคำพูดนะคะตัดในเรื่องของสิ่งที่ไม่ดีออกจากปากของคนอื่นนะคะแม่หมอมองว่ายังไงก็เป็นจังหวะที่ดีเยี่ยมของคุณนะคะหลายสิ่งหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานทั้งหลายมันก็จะมีความราบรื่นมากขึ้นปัญหาที่มีก็จะคลี่คลายได้ในหลายอย่างค่ะและก็ถือว่าคุณนั้นจะมีโชคดีมีโอกาสดีๆจากดาวศุกร์ที่พุ่งขึ้นเป็นมหาอุดด้วยดังนั้นยังไงนะคะตัวของชาวมีนก็ควรที่จะคว้าโอกาสนี้ไว้และก็พยายามใช้ความสามารถที่ตัวเองมีนะคะกอบโกยความสำเร็จกันอย่างเต็มที่นะคะ ดวงการงานดาวเจ้าเรือนการงานของชาวมีนนะคะก็จะเริ่มกลับมาเดินหน้าได้แบบช้าๆอีกครั้งในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้แล้วล่ะค่ะและดวงดาวนะคะก็จะได้รับพลังงานจากดาวศุกร์ที่โคจรโยกหลังจึงส่งผลให้หน้าที่การงานของชาวมีนโดยส่วนใหญ่คุณจะต้องไปเกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูงสังคมการเดินทางนะคะบางท่านก็จะเป็นช่วงที่ต้องพรีเซนต์นำเสนอผลงานหรือจะต้องประชุมสัมมนาทำงานกับคนหมู่มากก็ได้ค่ะ และเมื่อดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่วินาศนั้นก็แปลว่าปัญหาศัตรูคู่แข่งขันจะถูกสะสางออกไปกำจัดไป บางทีจะแปลว่าศัตรูแพ้ภัยตัวเองก็ได้ดาวศุกร์ที่ทับลัคนานะคะ ก็จะทำให้เจ้าชะตาจะมีบรรยากาศของความผ่อนคลายสบายใจนะคะ จะมีความสุขในงานที่ทำหรือสิ่งที่รับผิดชอบอยู่มากขึ้นค่ะและภาพรวมดวงการงานของชาวมีนนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ แม่หมอมองว่าศัตรูคู่แข่งขันจะหายไป ปัญหาก็จะคลี่คลายได้มากขึ้น ถือว่าจะเป็นจังหวะที่หลายคนนะคะ จะสามารถพลิกสถานการณ์จากร้ายให้กลายเป็นดีได้อีกครั้ง ส่วนคนค้าคนขายทั้งหลายนะคะ ก็ถือว่ายอดการค้าธุรกิจของคุณจะพุ่งจะปังมากๆ ในช่วงปลายเดือนสิ้นเดือนนะคะ ดวงการเงิน ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวมีนนะคะ จะถอยหลังอยู่ในตำแหน่งพันธุค่ะ เอาล่ะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้เนาะมันก็มีโอกาสเนาะที่ชาวมีน คุณอาจจะต้องเสียเงินหรือว่าจะมีภาระค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านรถครอบครัวซะเป็นส่วนใหญ่ บางคนก็จะต้องเอาเงินไปซ่อมบ้านซ่อมรถ หรือจะต้องซื้อของเข้าบ้านซื้อมือถือเครื่องใหม่ก็ได้ค่ะส่วนในเรื่องของรายรับที่จะมีเข้ามานะคะ นอกจากจะมาจากรายได้หลักที่คุณได้เป็นประจำในทุกเดือนแล้วนะคะ ชาวมีนก็ยังมีดาวศุกร์ทับลัคนานะคะ มีมาตรฐานเป็นมหาอุด และตรงนี้ก็ถือว่าจะเป็นจังหวะของการรับทรัพย์รับโชค จะเป็นโอกาสทองของคนดวงดี ถือว่าเจ้าชะตานะคะ จะโดดเด่นในเรื่องของการค้าการขายการลงทุน เพียงแต่ชาวมีนก็จะต้องศึกษาให้ชัวร์ก่อนนะคะเพราะว่าอย่าลืมว่านอกจากดาวศุกร์แล้ว คุณยังมีดาวราหูที่ทับลัคนาด้วย และตรงนี้ก็อาจจะทำให้เราหลงผิดจะเชื่อคนง่ายจะตัดสินใจผิดก็ได้ค่ะ ส่วนใครนะคะที่ทำหลายอาชีพนะคะทำงานเสริมค้าขายออนไลน์นะคะทำธุรกิจบริการนะคะความสวยความงามนะคะเป็นนายหน้ารีวิวสินค้านะคะตรงนี้ถือว่าคุณกำลังจะได้เงินจากความสามารถจากพรสวรรค์ที่คุณมีนะคะเรียกว่าภาพรวมการเงินอาจจะมีสะดุดบ้างเพราะค่าบ้านค่ารถนะคะแต่ว่าในเรื่องของโชคลาภลาภลอยช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโดดเด่นนะคะและแม่หมอแนะนำว่าชาวมีนอาจจะต้องเน้นโชคทางไกลโชคจากช่องทางออนไลน์เป็นหลักนะคะ ดวงความรักเอาล่ะค่ะถึงแม้ว่าคุณจะมีดาวศุกร์เป็นดวงดาวที่ช่วยเสริมเสน่ห์ให้กับคุณก็จริงอยู่แต่ก็ปรากฏว่าดาวพุธดาวคู่ครองของเจ้าชะตาจะโคจรตกอยู่ในตำแหน่งวินาศค่ะมันก็เลยทำให้ความรักของคุณอาจจะดูอีรุงตุงนางนิดหนึ่งนะคะคือด้วยตำแหน่งของดวงดาวมันก็กลายเป็นว่าในหลายคนเหมือนกันนะชาวมีนที่คุณจะต้องเข้าไปพัวพันกับความสัมพันธ์ในรูปแบบที่ต้องปกปิดซ่อนเร้นบอกใครไม่ได้ บางคนแฟนก็อาจจะนอกใจ แอบไปมีคนอื่นมีความลับกับคุณ หรือบางท่านนะคะ ก็อาจจะเป็นตัวเรานี่แหละค่ะ ที่จะไปข้องเกี่ยวกับคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้ว และตรงนี้นะคะ เราก็จะต้องระวังตัวระวังใจกันให้ดีแต่ว่าในหลายๆคู่นะคะ เมื่อดาวความรักเป็นวินาศ ก็แปลว่าจะต้องอยู่ห่างกันไกลกัน จะต้องแยกกันอยู่ก็ได้นะคะ ส่วนคนที่ยังโสดค่ะ กุมภาพันธ์นี้เหมือนโชคจะไม่ค่อยเข้าข้างคุณนะคะ ดังนั้นความรักก็อย่าไปคาดหวังอะไรมากค่ะ คบได้คุยได้ แต่ต้องอยู่ภายใต้ข้อแม้ที่ว่าอย่าได้ไปเผลอรักใครมากกว่ารักตัวเองนะคะ ดวงสุขภาพ เนื่องจากตัวของเจ้าชะตานั้นนะคะ จะมีดาวหลายดวงโคจรตกตำแหน่งวินาศร่วมกับดาวเสาร์ ก็เลยเป็นสาเหตุทำให้คุณนะคะ จะคิดมากจะคิดเยอะ หรือจะมีความวิตกกังวลใจ จะแคร์คำพูดของคนอื่นจนสูญเสียความมั่นใจก็ได้ และนอกจากนี้นะคะ ชาวมีนทั้งหลายจะต้องระวังในเรื่องของการพักผ่อน การที่นอนน้อยจนเกินไป ตรงนี้จะทำให้โรคภัยไข้เจ็บถามหาคุณนะคะ และในหลายท่านนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีอาการเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวปวดหลังปวดไหล่กันอยู่บ่อยๆนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์ปี 2568 นะคะ เอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ แม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานกันด้วยนะคะ หรือถ้าหากท่านใดค่ะที่คุณใจดีกว่านั้นนะคะ จะช่วยสนับสนุนช่องของเราด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะเขียนคอมเมนต์ทักทายแม่หมอนะคะ ใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะ ยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องพี่คิม 563 Channel ด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ